เฮ้ยไอ้ เงินน้อง ขายไม่ดีเลย ทำไมคุณน้อยจังเลยเนี่ย รับเงินด่วนภายในห้านาทีหนึ่งหมื่นบาท โอ้หนึ่งหมื่นนี้ทำได้หลายอย่างนะเนี่ย กดเลย ฟรีด้วยอ่าเอาสิ อืม อ๋อมันทยอยเข้าทีละแอป อืม อืม หกพันห้าหนึ่งร้อยห้าร้อย ไอ้กง น้องมีอย่างมาฮื้อ
ยัง
เอามือมา เอามือมา อ่ะ
โอ้ ไปเอาสตังค์ไหนมานี่
ก็คนมันรวยอ่ะคนมีตังค์อ่ะเข้าใจก่อคนมีตังค์อ่ะ
ลูกค้านักกะ
เออก็ เออ ก็เอาใจไปก่อน เข้าใจก่อไปขายก๋วยเตี๋ยวต่อแล้วเนอะ
ซื้อลาบปะ
เบอร์ไข่นี่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไข่นี่
คิงชื่อออนไหมก่อ
เจ้า
คิงขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเก้าหนุนไหมก่อ
พูดได้ใดอ่ะ
คิงขาดใจคืนสตังค์ฮาไปเดี๋ยวนี้ ถ้าคิงมีคืนคิงมีปัญหาแน่ คิงระวังตัวไว้ให้ดีเนอะ หาเตือนคิงนะ
จะเอาเงินที่ไหนไปคืนอ่ะ ตายแน่ฮะ
ไปเอาตังค์ที่ไหนมาออน หืม
ก็เปิ้นฮือกู้ในโทรศัพท์เนี่ย
ไผ่เฮ้อ
ก็บ่ฮู้ก็มันส่งมาอหย่างเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทในห้านาทีเนี่ย ก็น้องก็โกดไปกะ
แล้วก็เอาตังค์ปันมากะ
เออก็ออกมาแล้วอะ
กี่บาท
หมื่นเดียว แต่มันโอนมาบ่ถึงหมื่นนะไอ้มันโอนมาทีละหกพันห้าอย่าทีละร้อยทีละบาททีละสิบบาทสองบาทเอี่ย
แล้วมีคนมาทวงก่อน
มีกะวันนี้สี่ห้าสายแล้วเนี่ย มันบอกว่าคือคืนว่ะ ถ้าบ่คืน จะมาไอ้อย่างไอ้อย่างก็บ่ฮู้ก็บ่รู้จักร้านนี่แหม
แล้วจะเอาที่ไหนไปคืน
ก็บ่ฮู้แน่มีนี่สองร้อยอ่ะ เออ
งูก่อ มันมาขู่อ้ายอ่ะ มันโทรมาบอกว่ามันจะมาหาเขาที่บ้าน มายึดร้านมายึดบ้าน มาประจานเขาเฮียใดน่ะ
แล้วมันฮู้บ้านเขาได้ใดอ่ะ
จะไปฮู้กับมันกะ
โอ้
เนี่ยใดนั่น เออ
คนเดียวน้องจะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หรอ ก็มีก็ขึ้นบ่มีก็บ่ขึ้นนะกะ จะห่วงเนี่ยใดนี่ ไปละ ขายดี เอาอย่างอ้ายสั่งมาเลย
น้องชื่อออนใช่ไหม
เออ
ขายก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเก้าหนุนเนี่ยเหรอ
อ้ายเป็นไผ่นี่
คือ พี่มาจากแอป ซี บี อ่ะ พี่มาเอาเงินคืน ที่น้องยืมไปอ่ะหกพันกว่าบาทอ่ะ จะคืนเมื่อไหร่
ก็มันกำหนดเดือนหน้าบ่ใช่ค่ะอ้าย
น้องบ้าเปล่า เลยมาสามวันแล้ว อย่าตกติก รอแป๊บ
ไอ้ใจอย่างน่ะเฮ้ยไอ้เขาบอกฮือเข้ามาเนอะเข้ามาบ่ได้เนอะ
ทำไมพี่เข้าไม่ได้ ซี บี เขาให้พี่มาตามแล้ว น้องขาดจ่ายพี่มาสามวันแล้วนะจะจ่ายไหม
ก็ยังบ่มีจ่ายเตื้อไอ้
ไม่มีเหรอ
วันอื่นบ่ได้กะ
งั้นพี่เอาร้านก๋วยเตี๋ยวลงไปนะ
จะเอาจะใดเนี่ย
เอาไปยกหมดยกแผงนั่นแหละ
น้องก็ต้องขายอยู่ถ้าบ่มีถ้าบ่ขายจะเอาเงินที่ไหนคืน
น้องฟังพี่นะ พี่เห็นเงินในกระเป๋าของน้องอย่าให้พี่ล้วงเองเอามา
มันบ่มีอ้ายก็พอเลยนี่มันบ่มีอ่ะ
น้อง พี่พูดครั้งสุดท้าย เอาออกมาให้หมด
มันบ่มีตื้อเข้าใจกอ ถ้ามีจะคืน
โอเค
เฮ้ยไอ้ เงินน้อง
เงินหมดในของพี่
นั่นมันเกินหกพันแล้วนะไอ้
พี่ไม่สน น้องไม่รู้หรอมันมีดอกเบี้ยด้วย
ดอกเบี้ยอย่างนั้นนี่เป็นหมื่นเลยนะไอ้เอามาเอาคืนมา
ไปไปไป ไปไป อย่าพูดมากแล้วถ้าไม่มีอ่ะก็อย่ามากู้ อ๋อส่วนดอกที่เหลือ เดี๋ยวตามมาเก็บนะ
โอ้ไอ้หกพันห้านี่นะมีดอกอย่างเป็นหมื่นหมื่นเป็นหมื่นเลยกะ
เตรียมมาให้พี่ด้วย
โอ้ ไอ้อย่างนี่อย่างได้นี่ เงินห้างของไปหมดละ โอ้
อืม มันจบเนี่ย
แล้วถ้ามันมาตามเขาแหมเนาะไอ้
ก็เอาโฉนดเนี่ยไปขาย แล้วก็สตังค์ไปใส่ปัญหา
มันบอกว่าคือคืนดอกเบี้ยตัวมันจะฟอกันอะ
สิบกว่าให้อ่ะจะได้มันจะบปอ จำไว้เนอะออน จะไปไปเยี่ยจะนี่แหม เวลาเดือดฮ้อนมามันเดือดฮ้อนหมด
แต่น้องบักกึดไงว่ามันจะ น่ากลัวขนาดนี้อ่ะน้องก็บ่เคยกู้อ่ะ กำลังมากู้ครั้งแรกนี่ มาย้าแหมแล้ว
จำไว้ มาเดี๋ยวนี้แอปมันอย่างหลอกลวงมันนัก เนี่ยอย่างให้ระวัง
อืม
ไป จัดการให้มันเรียบร้อยฮะ
เจ้า อันเดี๋ยวน้องไปก่อนเนอะ
ฮ่า